สวัสดีพี่น้องตอนเที่ยงครับมาเบิ่งงัวท้องเก้าเดือนครับเป็นงัวสาวท้องแรกครับ สูงร้อยสามสิบแปดครับเกือบจูร้อยสี่สิบครับพี่น้องครับ สดๆเลยครับบรรยากาศสดๆครับอยู่ในของงัวบ่าวตึ๋งครับ ตัวนี้สาวท้องแรกครับสมโตกับพ่อพันธุ์บ่าวตึ๋งครับบักฮาจีครับ ท้องเก้าเดือนครับพี่น้องครับเปิดไว้สองหมื่นหกพันครับ ส่งฟรีร้อยโลนะครับเด้อตัวนี้ครับงัวเชื่องนิสัยดีบ่ดื้อบ่ซนครับ เปลี่ยนเข้าให้พึ่งเลี้ยวครับมังหันครับ กีบเล็บขอเท่างามครับพี่น้องครับโคนดี น้ำรางสวย ตัวนี้บ่มีด่างครับสีปอดครับแดงจึงคึงครับ สาวทองแรกครับ เดี๋ยวให้เบิ่งช่วงท้ายไปอีหลายยาง หูหลายไงก็บ่อยากย่างครับ ไรก็บ่อยากย่างครับ คุณนะครับ ท้องใหญ่ๆครับพี่น้องครับนมไข่ล่ะครับ นมไข่นมบวมล่ะครับ สูงร้อยสามแปดครับ หนังหนาดีขนเรียบครับนิสัยดีครับบ่ดื้อบ่ซนครับเขาข้อกับปล่อยเข้าเลยครับนะครับนมไข่นะครับพี่น้องครับ นมมาแล้วครับ เป็นเต่าสีชมพูแล้วครับ กีบเรียบขอเท่ากับงามครับปกติดีครับสูงร้อยสามแปดครับ สาวทองแรกอนาคตไกลๆครับสีแดงบ่มีด่างครับตัวนี้ครับ แดงเข้มๆครับ หนังหนาๆกกหางใหญ่ๆครับ หาแนวนี้ครับไปไว้ครับบ่ต้องรุ่นโดนครับ เพศดำครับโบดครบเครื่องครับ สองหมื่นหกส่งฟรีให้ร้อยโลครับสาวทองแรกครับ เบิ้งเงาหางครับโค่นหางไงบ่ครับพี่น้องครับไงบ่ครับ โค่นหางครับไงครับ งวดสีไงเป็นนาเป็นแนวนี้ครับคุณครับ อย่าออกอย่าออกมันห่อนอยู่นี่ละ เจ้าของนี่ละห่อน ออกข้างนอกห่อนแห้งพี่น้อง ภายในคอกนี่นะครับ คุณครับเชือกนี้ครับมาดมหอดกล่องครับ ไป ไปเอา ไป ไปทางพุทธ ไป อย่าออกอย่าออก สนใจโทรมาครับพี่น้องครับ สองหมื่นหก ทองเก้าเดือนเต็มครับสมกับพอพันธุ์บักฮาจีครับเดี๋ยวจังสิพาไปเบิ่งพอพันธุ์ครับที่สมไว้ครับ เพราะว่างัวกับบ้านบ่าวตึ๋งครับซื้อซื้อมากับบ้านครับ ก็เลยหูว่าเจ้าของสมเองครับตัวนี้ครับ พอพันธุ์หาจีครับสมไปครับ สาวทองแรกครับ ท้องใหญ่ๆครับท้องใหญ่ๆครับ ใกล้แล้วครับนับมือนับเว้นแล้วครับ ประมาณสองอาทิตย์กว่านี่แหละครับคงจะคลอดครับ พี่น้องซื้อไปบ่ต้องรอโดนครับ หางัวทองไปไว้กินน้องครับบ่ต้องรุ่นโดนครับนี่ครับ เสาหกครับผู้ซื้อแห้งครับแม่นี่ครับ ผู้ขายก็จำเป็นครับต้องขายครับ ไป ไป พิกัดอยู่บ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งครับพี่น้องครับ สนใจทักไลน์มาครับเบอร์โทรพร้อมเบอร์ไลน์ครับเบอร์เดียวกันครับกับเบอร์ไลน์ครับ โอ้อยากให้พี่น้องไปเลี้ยงครับแม่นี่ครับ ทั้งแดงทั้งท้องใกล้ออก ทั้งหนังหนาทั้งสด ทั้งนิสัยดีทั้งเปลี่ยนเข้าให้ใหม่ครับ จัดไปครับพี่น้องครับ ไปหางัวทองใกล้คลอดครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับแม่นี่ครับ สองหมื่นหก ส่งฟรีร้อยโลครับ คันเพิ่นบ่ฮ้อนเงินนี่บ่ได้ของเพิ่นเนี่ยครับราคานี่ครับตัวนี้ก็ราคาแบ่งปันครับ เล็กๆน้อยๆครับ ขายไปครับพี่น้องครับช่วงนี้ครับแบ่งปันกันไปเลี้ยงครับ ของดีราคาถูกสะโพกใหญ่ๆครับถ่ายใหญ่ๆนะครับเด้อ ถ่ายใหญ่ๆ คุณนะครับ แดงฉ่ำๆครับนมไข่แห้งนะครับนมไข่แห้งนะครับ น่าเลี้ยงครับ โทรด่วนครับพี่น้องครับโทรด่วนครับไปเห็นคลิปนี้แล้วครับ บ่าวโทรหาบ่าวตึ๋งเลยครับสองหมื่นหกสีแดงสดๆครับ บ้านนาวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เบิ่งนมใกล้ๆครับคุณนมครับ ไข่แล้วครับไข่แล้วครับ เล็บก็งามครับเล็บก็งาม อย่าสิปล่อยเสียกเพิ่นนะครับบัดนี้ครับ เขาคอนี่ปล่อยเข้าเลยได้ครับ จับง่ายๆครับงวดตัวนี้ครับ เบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งใกล้ๆ หน้าตา น่ะ เล่นฮอดกล้อง โอ้หูแห้งครับ เป็นไทยกลางครับกลางใหญ่แน่ครับเกือบร้อยสี่สิบครับร้อยสามแปดครับ มันพูดจังหนึ่งก็สิว่าร้อยสี่สิบแล้วครับ อันนี้วัดตามความจริงครับร้อยสามแปดครับ แข้งขาประกันให้เด้อครับเด้อถกถอนครับสิบห้ามือครับ ช่วงสุดช่วงจม ประกันให้ครับแต่ว่าบ่จมเนาะครับเบิ่งแล้วครับ มีแต่สีออกอย่างเดียวครับงวดตัวนี้ครับสองหมื่นหกครับ ส่งฟรีได้ร้อยโลครับราคานี้ครับ จัดไปครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม นี่ครับบักฮาจีครับ พ่อพันธุ์ครับบักฮาจีครับ บ่ขี้ลายนะครับพอนี่ครับ น้ำหนัก เป็นตันครับเกือบตันนะครับนี่ครับ งัวสี่ปีครับ สี่ปีกว่าครับ หัวกระบาลใหญ่ๆครับหนอกใหญ่ๆครับ นี่นะครับสมพอนี่นะครับ บักฮาจีครับ